ตับกับเนื้อใส่กันเลยวะ เอาลองเบิ่งลองเบิ่งจุกันเอาถึงบ่เอาถือถ้วยไปถือถ้วยไป นี่ถ้วยตุยครับ เห็นได้ นี่ใส่แจ่วน้ำจักหน่อย เพราะว่าใส่ไปแล้วเที่ยนึงนะครับเอากินกันสองคนครับมื้อนี้ครับ โอ้คำใหญ่บากนะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมพิศาลมช่วยครับผู้เก่าผู้เดิมครับวันนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวร้านใหม่ของเจยุทธครับผมร้านเนื้อร้านใหม่ของเจยุทธครับ เพิ่นเขาจะเฮ็ดแล้วนะครับผม อัน มองไว้เนื้อก็เพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดแล้วนะครับเพิ่นก็เลยเอามาห้อยทางหน้าถ่าซะก่อนช่วงนี้เฮามาเบิ่งเนื้องามๆเพิ่นเลยครับผม นี่เพิ่นเปิดร้านใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจยุทธครับผม
ดีค่ะดีสดสด
เออหวีตับ ตับตับตับนี่แหละมันมองมันแซ่บๆนี่ โอ้ตับสิหลายนะครับนี่
เนื้อสันครับ
โอ้เนื้อสันงามๆครับผม
เนื้อเสือคุณ
เนื้อเสือนี่ละนี่ละคัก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 
เปิดร้านไหม
เปิดร้านใหม่ครับพอดีเฮ็ดร้านยับร้านใหม่ยับหม่องใหม่
ร้านไหม
มานั่งกินข้าวร้านเพิ่นได้เด้อครับเด้อบ้านเชียงใหม่ตำบลเชียงใหม่อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
คุณละทีมงาน
ทีมงานกำลังอันห่อเลือดกับห่อเพียอยู่
ทางหาเพียพักเพียไม่สดสด
<laughs> เพียใหม่สดๆกับขามาใหม่ๆไม่อีหลี
ไม่หลี
เออเสือนอน
เสือน้อย เห็นบ่บาดนี้ไทยลูก
เห็นครับ เสืองวนหน่อย
เสือเสือค่ะว่าหน่อยตัวนี้
งวนหน่อยตัวนี้ครับผม แซ่บๆครับนี่รับมองว่าแซ่บๆมัน นี่เพิ่นจัดให้งามๆเลยครับวันนี้ โดนๆมาขอกันเถอะ นะครับเห็ดลาบปีสดเนี่ย เห็นได้ นี่ใส่แจ่วน้ำจักหน่อย เพราะว่าใส่ไปแล้วเที่ยนึงนะครับ เขาต้องหัดไว้ ลาบสูตรเด็ดเขาต้องตักแจ่วใส่ครับมันจะแซ่บนี่ ตักแจ่วโรยครับผม นี่ ขวลงไปขวไม่ไหมครับผมขวเมื่อเช้านี้ อย่างแซ่บอย่างถึงใส่พริกลงไป ขาดไปเลยครับ ผงนัวครับเอาใส่จังไรโอ้โอ้เงี้ยนะครับจังไรครับ เพราะว่าเลือดเพื่อเลือดมันเป็นเห็ดเข้มนะครับ1 ถุง 2 ถุงขั้นถ้วยใส่ได้ปะ3 ถุง ใส่ไปเลย4 ถุง มาหาถุงครับวันนี้ครับเอา ใส่หมดเลยอย่าใส่จง พี่น้องเลย เป็นข้อนี้เสียบครับเอ้ย ชิมก่อนเลยครับเนี่ย ที่เดียวแซ่บ ไม่ต้องปรุงอีกมาตรฐานมาตรฐาน มันเหนียวครับ ของแท้เลยมันสด ตำรวจน้อย100 โลครับผม <laughs> ตำรวจน้อยโลหนาตามันจะตื่นนอนตี 4เฮ็ดหยังอยู่สินี่
ครับ
ครับ
เอาเนื้อใส่กัน
ตาก็เหนือใส่กันเลยป่ะ เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง โอ้ฝูงบินตำหลายครับมื้อนี้ นะครับเด้อมากินซอยจุ่มกันเอาถึงมาเอาถือถ้วยไปถือถ้วยไปถือถ้วยไป สิเฮียสิเฮีย สิเนาะ เป็นไง เอาผักใส่น้ำโอ้ผักเขาก็มีเล็กหน่อยครับผม แซ่บบ่ต้นเถื่อ กินจากจ้อยๆจนอ้วนครับ ซ้ำกันกับผู้เฮ็ด <laughs> มาทาน
หวานปันคอลลาซองครับ
อันคนละซองครับผม <laughs> เอากินกันสองคนครับมื้อนี้ครับ
สุดยอดครับมาตรฐานนี่
มาครับบั่นเขาดีๆเอาตับก่อนเลยห้องมือนี่ นี่นี่นี่ถ้วยตุยตุยครับ หวานมาถามครับ มาชิมมึงนี่ เนื้อเสือเลยครับ เนื้อเสือเนื้อเสือ เสือง้อหน่อยครับผม ก็เลยได้ตอนหน่อย มา กิน มันครับ มาทานลองนี่นะ คนบีคนบี คนบีครับ คนบีสดๆบีสดๆออกจาก ตับไหม หยาบจังหน่อยตัว ผมอำลำจับ กัน เนื้อครับเนื้อสันเนื้อสัน เนื้อสันใส่กับนี่เลย ใส่อ่อนครับ คุยก่อนนะครับ น้ำผัน สับนุ่ม อร่อย
เชิญยังก็
ยังก็ผักขี้ริ้วหรือ30 กีบ
ใส่ตับครับ
ใส่ตับเลย ตับไหมอย่าไปตุ่มมันเอามาโซ่กันนะตอนเช้าวะ โอ้ เอา ลุย สดป่ะ สดป่ะเลยป่ะเผ็ดป่ะ
เผ็ด
จีดจัดหน่อย
แจ่วเผ็ดจี๊ดจ๊าดครับ
เด็ดๆจังหน่อยดิ
กับตับนะครับ
ขอเสียน้ำยังหน่อยเบ้ย คัก
มาตรฐานครับ
มาตรฐานหลักคันแท้นะ เอาเลยลุย
เดินหน้าครับ
โอ้ไป โอ้ยังไงจับเลือด
หวานครับ เดี๋ยวง้อหน่อยป่ะ
แมน ซื้อเงินหน่อย
นะครับ
เด็ดเด็ด
เดี๋ยวง้อหน่อยครับอาจสิ เบิ่งบ่คือเสือ
มันหั่นยากจังหน่อย หวานมัน เหนียวดีวะ <laughs> เนื้อก็หน่อยครับผม คุยลาบครับ โอ้คำใหญ่แบบนะ
คำเดียวอิ่ม
เสือ ครับ เข้ากันดี มา ใส่อ่อนครับ ก้อยใส่อ่อน สดเลือด มันต้องยกถ้วยยังไงครับผมมันจีเฮีย ฟิน แบบ เผ็ด เล็กน้อยหลายเติบ
เดี๋ยวจะเนื้อสัตว์
สดเลือดครับ
พริกขัวเองครับ
สื่นใจ อีกคำเลย อีกคำเลย แซ่บแซ่บแซ่บ อู้แซ่บดีครับบ่ได้ตัว มาแซ่บครับ ฟิน ฟินเลยมาทานได้ดีครับ เนี่ย
กาไก่รุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับกาไก่ไล่ไม่
ตับหวานตับหวานสดสด สดตับหวานครับ ต้องถามหวาน ผมอำลำผมย่างเด้าพี่น้อง ลุยยกถ้วยกันเลยดิ ยำนี่ฮะ นี่ เป่าว่าได้ได้เต็มปากอะเนี่ย ใส่อ่อน
จุ่มไปเลยครับ
จุ่มเลย สดเลยป่ะ คุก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 เขาแก้วหน่อยเอ้ยลุย
ผมอำลาครับ ผมยังเดาคือว่า
ผมยังเดา โอ้ตับสด ลุยหลดเฮา ไปเลย จะได้ใส่หัวเลยดิเผ็ด <laughs> ของแท้ นะครับ แท่นาแท่นา นี่แท่นา แล้วก็ใส่อ่อนครับ ใส่กันเลยไป นี่ ลุยใส่กันเลย ขอคำยิ่งใหญ่วะนี่พี่น้อง ลองเบิ่ง
อ่ำขาดเลยครับ
สุดยอดครับอาหารผมยังเรา เนื้อกับเสือใส่กันมาดิลองเบิ่ง หยาบกับนุ่ม มา โอ้
หยาบนุ่มครับ เนื้อสัตว์แล้วครับ <laughs> เกรกกว่าเองนี่ของแท้ดี
ครับ มาทานครับผมสุดยอด ลืม อร่อย นะครับคุยลาบครับ กินลาบต้องคุยน้ำจักหน่อย ครับ คุยลาบสดเลือดตามครับ กิน อีก งัดขึ้นแน่ครับ ชื่นใจมาฐานผมยังเดาพี่น้อง เนื้อสันแซ่บๆลองเบิ้ง
ครับ
ลุยเลย เสียงนะ มันจะแซ่บครับ สมอยากป่ะ
ผมอยาก ลาบครับลาบ
ลุย ผักบ่ ผักบ่ต้องเนื้ออย่างเดียว มื้อนี้งดผักเบิ่งกินงานใดบ่มีผักจักงาน <laughs> แซ่บครับผม
ผมยังเดาครับ
ยังเดา <laughs> ก็แซ่บแต่ตับก่อนนี่ไหม แซ่บอี หอมเปีย ผักนิดหน่อยครับ บ่ได้หาผัก ครับ เสือที่กัง ใช้กับเสือหน่อยๆนะ30 กิมนี่ นี่ผักขี้ริ้วนี่ ครับ เนื้อสัน ครับผมขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้เฮาก็กินลาบก้อยซอยจุ๊คือเก่าครับผมยามมื้อเช้าแต่เช้าๆนะครับผมมื้อนี้มายามบ้านครับมากับน้องชายครับมื้อนี้น้องชายก็ว่างแต่เฮ็ดงานพ้อกันพอดีครับมื้อนี้ก็เลยมาจัดเมนูเด็ดๆกันครับเหลือนี่ก็สิจงไว้ให้อันครอบครัวนะครับเนาะเพิ่นกำลังไปเฮ็ดเวียกอยู่ผู้หนึ่งก็หมู่หนึ่งก็ยังวันตื่นนะครับอีกหลายคนอยู่นะครับเลยจงไว้เพิ่นกินนำแล้วขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผมวันนี้ผมพิสารลำซุยขอบคุณครับผม